ผ่านบ่
แซ่บ
แต่ว่าอยากเผ็ดจักหน่อยอยู่คือ นี่ครับ มะระเสียไปใส่ละบัด
อืม เผ็ด ตัวนี้
เปียจุ่มแจ่ว กุ้งแช่น้ำปลา สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชน เชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้
เมนูกับแกล้ม
เมนูกับแกล้มกุ้งแช่น้ำปลาครับ เบิ่งครับพี่น้อง
จัดมาแบบงามเลย
จัดจานมาแบบว่าเป็นร้านอาหารนะครับ มาแซ่บๆนำบ่าวเชน กุ้งแช่น้ำปลานี่เอาเลย จัดการเลย ขาดบ่ได้คือ
มะระ
ต้องมีมะระใหญ่นะครับ
มะระจีน
มะระจีน แล้วก็กระเทียม สะระแหน่นะครับ เข้ากัน ขาดบ่ได้อีหลีคือสะระแหน่
เฮ็ดเป็นคำค่ะพี่น้อง
เฮ็ดเป็นคำ มีกะหล่ำฮองด้านล่างนำนะครับ เอามาครับมา แซ่บๆนำกัน เป็นจั่งใดรสชาติ ฝีมือบ่าวเชนได้เฮ็ดแจ่วนั่น ผ่านบ่
แซ่บ
แต่ว่าอยากเผ็ดจักหน่อยอยู่คือ นี่ครับ มะระเสียไปใส่ละบัด
เผ็ด ตัวนี้
เปียจุ่มแจ่ว ตุ้ยใส่ครับ อันนี้ปั่นเอาเด้อครับพี่น้อง
หอมหอม กินกับสะระแหน่ แซ่บแต่ว่าเผ็ดไปจักหน่อย
เบียร์เย็นๆ มึงเด้อเนาะ
อืม อืม
นี่เบิ่งครับ เฮ็ดไว้เป็นคำแบบนี้ ซดเอาเลยป่ะ กุ้ง เฮาเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดต้องถามเพิ่น
กุ้งกะ พอเราแกะเราเอาเส้นหลังเพิ่นออกเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้อง เพชรก็จะเอามาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำ โซดา แล้วก็ เอามาแช่น้ำแข็งในน้ำแข็งเนี่ยจะเอาใส่อันหยังก็เบกกิ้งโซดาแล้วก็เกลือ แล้วก็แช่ไว้ประมาณ10 นาทีค่ะ พอแช่แล้วเพชรก็เอาขึ้นมาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาแช่กับ น้ำตาลเคี่ยวน้ำปลาเคี่ยวค่ะ
น้ำปลาหวาน
แม่นแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น ประมาณ10 นาทีคือกัน เอาออกมา กินได้เลยค่ะ
เด้งๆกรึบๆเลย
แม่น อิหยัง
หาตัวอันที่บ่ทันได้ ตัวบ่ทันได้แต่งไว้นะครับใส่สองเลย โอ้เบิ่งน้ำจิ้ม
แซ่บ
เหนียวตุยๆติดกับกุ้งเลย
ใส่มือ หือ
ไปสั่งกินอยู่ร้านแพงอยู่เด้ ได้6 โต 7 โตนี่โอ้ อันนี้เขาซื้อมา กุ้งโลนึงเขามาเฮ็ดเอาเอง สุดยอดดีๆ นะครับ
หอมคัก
ขาดบ่ได้มันเข้ากัน
หอม
หอมแจ่มบ่หรือหอมแจ่ม
หอมก็เนี่ย
บ่
จอบจะสิหอม
ต้องระวังตาหาง หางมันแข็ง จวดดีๆครับน้ำตาไหลแล้ว
กินกับกะหล่ำซอยก็เข้ากัน มะระแบบอันเบิดแล้วบ่
เหลืออยู่ บ่เหลือมา แซ่บเนาะ ถั่วพูกับแม่
ผักหลายมื้อ
ขาดแตะน้ำเจียงห้วย
ก็บ่มีหรอ จะเว้นปวดบ่
จวดลงไปเนี่ยเข้ากันปานยังแล้วพี่น้อง พริกกระเทียมซอยแบบ ใส่กระเทียมไปน้ำตั้งขัง ดีคือยัง เอาหางออกก่อน ขวางกันจักหน่อยครับพี่น้องนี่ล่ะมันจังแซ่บเนี่ยกันกิน ของ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด รสชาติพอดีเลยเนาะ
ต้องเฮ็ดเปรี้ยวๆ เผ็ดๆจักหน่อยนัวๆนิดๆ เข้ากันขนาด
ใช่ไหม
จวดกินไปกินมาต้องกินทั้งแห จวดแบบบ่ฮ้อน
เผ็ดค่ะพี่น้อง สู้เด้อ
พอแล้วบ่
พอแล้วเผ็ด ไปแล้วค่ะพี่น้องให้เพิ่นสู้ต่อเผ็ดสู้บ่ไหวแล้ว
ขนาดบ่าวเช่นเฮ็ดแจ่วเองก็ยังว่าเผ็ดอยู่พี่น้อง เพิ่นเป็นคนกินเผ็ดบ่ค่อยได้พร้อมบัด เบิ่งเหงื่อโลด จวดดีๆบอกพริกลวง
ใส่พริกขี้หนูนำอยู่บ่นี่
อืม อืม โอ้ สุดยอดดีๆพี่น้องเอ้ย
มันแซ่บเลยนี่เนี่ยข้างๆ
ใส่สองหนวดกันนะคำสุดท้าย บ่ดมปาก โอ้ยเบิ่งงานสัตว์ออกบัด โอ้ น้ำหูน้ำตาขี้มูกไหลแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดขาเจ้าของ
จวดดีๆเอาครับสุดท้ายฝากพี่ต้อนน้องครับ มันเผ็ดกระเทียมพร้อม เบิดทุกอย่างแซ่บอี
ผักก็เบิดบ่
เอาแล้ว หาน้ำก่อน
เหลือแต่